ไลฟ์สด ไปทางไหน YouTube ได้ยัง
ให้กับ ญาติพี่น้องลูกๆหลานๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการสวด พุทธภิเษก ในการ นั่งปรก พระพุทธรูป ที่ลูกๆหลานๆและญาติพี่น้อง เจ้าคณะป่าปา โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณพ่อสุพจน์วงศ์พินิจ คุณพ่อสุชาตินะครับ ที่ท่านได้ นำทีมนำคณะพาลูกพาหลาน นำป่าปามา แล้วก็ได้รอพระพุทธรูป นะครับปางต่างๆนะเพื่อมาประดิษฐาน อยู่ที่แท่น หน้าซุ้มประตู ทางเขาด้านทิศตะวันออก นะสืบช่วงตรงนี้ ทางวัดกฤษณา จึงได้จัดเป็นใยแมงมุมณประลัมพิธี หน้าศาลาการเปลี่ยน จุดที่เฮาได้ประกอบพิธี ในการจัด พิธีตอน รับตั้งเจ้าอาวาส เมื่อก่อน สักครู่ นะครับ อาจจะเป็นใยแมงมุมตัวนี้ ญาติพี่น้องอยากจะมาร่วมพิธีการ ในงานในพิธีการในการ พุทธาภิเษก นะครับก็ขอให้ท่านออกมาร่วมพิธีการ ในเวลา 19 นาฬิกาถึงทุ่มหนึ่ง นะโดยให้ท่านได้เตรียมเงิน มาคาคู่ ในการที่พี่น้องเข้าได้มานั่งร่วม นะครับพิธีตรงนี้ นะลูกหลานคณะกรรมการได้ทำได้ลงมาให้พี่น้องเข้า ได้ร่วมพิธีการ ได้นำได้มาพันศีรษะพันหัว หรือจะมาจับ พนมมือ ในการร่วมพิธีการในการทำพิธีพุทธาภิเษก จะมีผ้ายัน สีขาวสีแดง อยู่ตรงนี้ ร่วมกันในการประกอบพิธีพุทธาภิเษก มีพระพุทธรูป3รูป3องค์ นะครับตั้ง เป็นประธาน มีพระเถรานุเถระ มาผู้เป็นประธานในการนั่งปก สวดพุทธาภิเษก อาจจะขอประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องเฮา ผู้ที่จะมาร่วมในการประกอบพิธี นะครับให้ท่านนำปัจจัยนะครับขั้นต่ำคนละ29 บาท นะครับ มาร่วมพิธีในการขึ้นครู เงินที่พี่น้องนำมานะครับร่วมพิธีการ นะพี่น้องจะเอามาร่วมกัน นะใส่ในบาตร นะพี่น้อง ไม่ให้ต่ำกว่า29 บาทนะครับหรือพี่น้องที่หลายกว่านั้นก็ถือว่าโมทนาบุญ นะพี่น้อง นะที่มีจิตใจใส่ศรัทธา ในการประกอบพิธีนั่งปรก นะการประกอบพิธีพุทธาภิเษก นะครับ เอาก็ได้มาหยอดเอาเงินไปใส่ในตู้นะครับคนละ29 บาท หรือพี่น้องมีรถมีเรือ ต้องการอยากจะมาร่วม นะครับในการร่วมพิธีในการพุทธาภิเษก นะครับก็ไม่แจ้งกับคณะกรรมการ ท่านผู้ซอย นะครับทางคณะกรรมการวัดเฮา นะเพิ่นก็จะได้นำได้สายสิญจน์ไป ดึงจากรถพี่น้องมา เชื่อมโยงกับได้สายสิญจน์ที่ท่านอยู่ในพระพิธี พระทำพิธีในการสวดพุทธาภิเษก เขาก็ได้ร่วมรถเขาก็จะได้ร่วมประกอบพิธีไปนั่ง ถือว่าเป็นมงคลสำหรับรถ ของเฮา รถก็เป็นสิ่งสำคัญที่เฮาต้องใส่เป็นยานพาหนะ ในการเดินทางไปใส่มาใส่ เพราะว่าสมัยซูเมอร์เนี่ยการเดินทางต้องใส่รถเป็นยานพาหนะ ส่วนมาก ลูกๆหลานๆไปประกอบอาชีพอยู่ต่างจังหวัด ต่างคนก็ต้องมีงานเป็นหลักเป็นแหล่ง แล้วจะมีเงินมีทองออกรถออกเรือกัน นะครับ กับพี่น้องอยากจะเอามาร่วมพิธีในการทำพิธีพุทธภิเษก นะก็ไม่แจ้งกับคณะกรรมการคณะกรรมการจะได้ดึงใจสายสิญจน์ไปให้ โยกมาใส่นาทีเดียวในพระพิธี นะครับ รถก็อยู่ในราคานะครับในการขึ้นครู นะครับ199 บาท นะครับ199 บาท นะครับในการพี่น้อง จะประกอบพิธีนำรถเข้ามา ร่วมพุทธาภิเษก เพื่อไปในสิริมงคลกับรถของเฮา นะพอขี่ไปใส่มาใส่ไก่ความตลอดปลอดภัย มีเทพเจ้าเล่าเทวดา นะครับได้ปกปักรักษารถของเฮาในการเดินทาง ให้ตลอดปลอดภัย ในการเดินทาง เพราะสมัยซูเมอร์เนี่ยเป็นยุคเทคโนโลยีทันสมัย คือคนเฒ่าคนว่านะครับ มาพวงเขาเสาออกดอก นะครับม้าปงเขาเสาออกดอก มีทางบ่มีคนยาง คนเฒ่าโบราณโบราณเพิ่นว่า นะครับมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่พี่น้องเฮาเก็บมาคิด ในรุ่นใหม่ จังไว้จังว่าม้าปงเขา ม้าปงเขาก็คือมอเตอร์ไซค์ นะครับบางทีคนเฒ่าครูบาอาจารย์ ที่ไปสอนนักเรียนในโรงเรียนต้องขี่ม้าไปสอน นักเรียน นะครับ แต่ตอนนี้นะครับม้ามันปงเขาออกมานะคือมอเตอร์ไซค์ บิดแห้งไปแห้งบิดคอยไปคอย นะครับก็คือม้าปงเขา เสาออกดอกนะพี่น้อง เพิ่นว่าเสาออกดอก ก็คือแสงไฟในเส้นทาง แสงสว่างคือไฟฟ้า นะครับมันแจ้งสว่างไปตามเสาต่างๆนี่คือเสาออกดอก นะพี่น้องก็สิเห็นหูไปเรื่อยๆตาม คำพังเพยของคนเฒ่าเพิ่นว่าไว้ นะครับม้าปงเขาเสาออกดอกมีแต่ทางบ่มีคนยาง เป็นหยังจังว่ามีแต่ทางบ่มีคนยางเส้นทางจากนี้ไปขุขันธ์จากนี้ไปศรีเกษ จากนี้ไปทงไฮ่ทงนาก็แล้วแต่ คนเฮาจะบ่ใครยางนะครับขี่แต่รถ นะครับบ่ใครยางไปไฮ่ไปนาบ่ได้ใครยางไป อำเภอจังหวัดคือสมัยตะกี้นะไปอำเภอแต่ละเทื่อต้องยางนะครับ ยางไปไปขึ้นรถอยู่พู้บ้านทงแน่บ้านดวนแน่ บ้านสวัสดีแน่ พอเส้นทางมันก็ไปลำบาก ขึ้นรถก็แล่นขึ้นแล่นลงรถติดลมก็ซอยกันเข็น เข็นไปแล้วก็ขึ้นไปอีก ไปก็ไปติดลมอีก นะเป็นมองๆนะสมัยตะกี้นะครับ เพิ่นจังเปรียบเทียบกับว่า ม้าปงเขาเสาออกดอกมีแต่ทางบ่มีคนยาง นะก็เขาคำพังเพยของโบราณเพิ่นว่า นะครับทุกสิ่งทุกอย่างถือว่ามันค่อยเห็นไปเรื่อยๆตามเทคโนโลยีทันสมัย นะครับคือเพลงเพิ่นว่า ไม้ยุงสูงกว่าไม้ยาง นะสมัย คุณพ่อครูประไพ พ่อครูว่างเขาจะเสียงตะกี้เพิ่นสอน นะผมก็ฟังว่าไม้ยุงสูงกว่าไม้ยาง ผมว่าไม้ยุงสิสูงกว่าไม้ยางก็ได้ไม้ยางมันสูงเจิงเดิง นะครับสูงก็สูงใหญ่ก็ใหญ่ นะครับไม้ยุงแค่ต้นน้อยๆมันจะสูงได้จังได เปรียบเทียบเบิ่งแล้วมันเป็นไปบ่ได้แต่ณปัจจุบันมันเป็นไปแล้ว นะครับไม้ยุงจะได้มาสูงกว่าไม้ยาง ไม้ยางถึงสิต้นสิใหญ่ลำใหญ่ลำโตสันใดก็ราคาสู้ไม้ยุงบ่ได้ เพราะไม้ยุงสิราคาดีกว่าสิปูดสิเปรี้ยว สิดิบสิเดียวสิต้นจังไดก็สร้างราคาก็สิสูงกว่าไม้ยาง นี่แหละเป็นความเปรียบเทียบมาตั้งแต่ก่อนมาก็เกิดเป็นความจริง ให้พี่น้องเขาเห็น นะคือรถคือเรือคือกันสมัยซุมื้อเนาะเป็นยานพาหนะที่พี่น้องเขา ต้องการไปใส่มาใส่หยิบกุญแจได้ก้าวขาขึ้นปุ๊บนั่งไปเลย นั่งอยู่ซื่อก็ฮอดหม่องฮอดที่นั่งอยู่ซื่อก็ฮอดหม่อง ตั้งใจที่ไป แต่เป็นยานพาหนะพาเข้าไป